ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเด้อนี่ก็อาจารย์ก็ได้เอารถ อ่าไถมาดันนะครับได้เอาดินมาลงให้ปู่ย่าตายาย ครับนะครับ อ่าบ่ว่าผู้ใดร่วมบุญกับปู่แปดศอกนะฮะได้โชคได้ลาภกับปู่แปดศอกเขาต้องเฮ็ดต้องสร้าง เออมันจะค่อยเป็นบุญเป็นบารมีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน ครับอันนี้ก็ตรงสถานที่ตำหนักของปู่ย่าตายายเฮา ครับอาจารย์ก็สิได้เฮ็ดได้ก่อตรงนี้นะครับแต่มีปัจจุปัจจัย เออ เอฟ ซี ร่วมบุญร่วมกุศลมาอาจารย์ก็เป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ อืม โอ้หวยโต อ่า เก้าหนึ่งหาเนาะเธอเลืออยู่ ครับงวดนั้นก็ได้ปู่ย่าเพิ่นก็ได้เขียนให้ เออปู่แปดศอกเพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภเฮา ให้ร่วมบุญร่วมกุศลเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเด้อครับ นี่คือสถานที่วัดว่าอารามยังขาดปัจจุปัจจัย พออาจารย์มาสร้างอยู่นี่มาภาวนาให้กับพ่อพี่น้อง นะครับ อาจารย์ได้เฮ็ดได้สร้างแต่วันที่หก อ่าวันที่หก อืม อาจารย์ก็สิ อ่าฉลองเอ่อเจดีย์ เออ หลวงตามหาบัว หก หกมีนามันบ่ไง หกมีนาเนาะ หกมีนามันบ่ เดือนหน้าเดือนหน้านี่หกมีนาเนาะ เออหกมีนาบอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นด้วยได้มาไถมาหยังบ่ได้เอาปัจจอกปัจจัย
ครับ
เออบอกเด้อมาซอยอาจารย์สมหวัง
บ่ บ่ได้เอาปัจจัย
เออพ่อเพิ่นก็บ่ได้เอาปัจจัยนำเด้อเออครับโอ้เป็นบุญอานิสงส์ผลบุญนี่แหละครับคนเฮาเฮ็ดบุญ
มาซอยอาจารย์ ทำบุญทำทานนำอาจารย์เพิ่น
เออเนาะโอ้ดีๆเนาะพ่อเนาะ เออ
ปัจจัยว่าเคยเอาจักเทื่อ
เออเพิ่นมาเพิ่นก็มาด้วยจิตด้วยใจเด้อพ่อพี่น้องได้เอารถมาดันดินให้ เออก็ดีซอยกันคนละไม้ละมือนะครับ อืม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตรงเจดีย์ที่เฮาได้เฮ็ดได้ก่อที่ฝากต่างมาให้อาจารย์อาจารย์ก็เป็นสะพานบุญให้ครับวันที่หก อ่า อาจารย์ก็สิได้ฉลอง ครับกราบนมัสการอาจารย์เป็นจังไดเนาะครับอืม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับ อืมเป็นจังไดอาจารย์ตอนนี้กำลังสร้างกำลังแปลงเฮาเป็นจังไดเนาะ
มันก็
เออ
ไปเรื่อยๆล่ะ
ครับ
คอยเฮ็ดคอยทำไปล่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็มี
อืม ได้เฮ็ด
ปู่แปดศอก
อืมครับผม
เออสมหวังพารวยเพิ่นมา ซอยเอ็ดซอยอันนั้น
อืม
ซอยทำ
ครับ
งบ งบประมาณมันหลายก็บ่ทันได้พอดอก
อืมครับผม
มันก็มีจิตศรัทธาสมหวังพารวยอาจารย์สมหวังปู่แปดศอก
ครับ
ว่าขอบบุญขอบคุณอัน ญาติโยมที่มีจิตศรัทธา
ครับ อืม
ที่ร่วมทำบุญ นำ
ครับ เออ อาจารย์นั่นเป็นไดที่เจดีย์หลวงตามหาบัวครับ
อาจารย์ มันก็บ่ทันได้แล้วเสร็จ
เออ เออ
คักปานใดดอกมันปูพื้นแล้วแล้ว
ครับผมปูพื้นแล้วเนาะ
ปูพื้นออกไปแล้วบาดนี้ยังแต่อ้อมเสาอ้อมโพง
ครับ อืม อืม ครับผม อือฮึฮะก็ได้ยินข่าวว่าสิจัดงานฉลองเจดีย์บ่ครับมื้อใดล่ะอาจารย์
เมื่อ งานนั่นมันเป็น วันที่หก
เออ
วันที่หกเป็นบุญประเวทประจำปีพอดี
โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นจัดบุญพระเวทใส่น้ำตัวนี้
เออ
โอ้ ครับ ดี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 
บุญประเวทมันสิเป็นบุญใหญ่เด้
ครับผม
อัน
ครับ
สิเป็นบุญบุญใหญ่
เออมีมีมีอย่างงั้นแหน่บ่ครับเพิ่นจังใดครับไทบ้านเฮา
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศว่ามีหมอลำ
เออ มีหมอลำบ่
เออมีสอยดาวเนี่ยมี
ครับผม อืมมีสอยดาว
โรงทาน
มีโรงทานเนาะ
ผู้มีจิตศรัทธาก็
เออฮะ ครับ
สิมา ร่วมเป็นโรงทานก็ได้นะ
ครับ อืมสิมาเป็นโรงถอกโรงทานเนาะเอาเอาบุญเอาศีลเนาะ
เออ เราก็เป็นบุญเป็นบุญใหญ่พร้อมเป็นฉลองอัน
ครับ ครับ อืม
ธาตุหลวงตามหาบัวพร้อม
เออ ครับผม อืมที่
ทำบุญเหมือนปู่แปดศอกพร้อม
ครับผม
ปู่แปดศอก
อ่าฮะแล้วก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเอานาคปกมาให้บ่ครับ
ก็ เออแม่นแม่นตัว
นี่เออ
วันที่หกนี่
เออ วันที่หก
พอดีตัว
ครับเพิ่นก็สิเอานาคปกมาถวายพร้อมเนาะ
แม่น
เออ โอ้ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่เฮาตั้งแต่ เออได้ยินข่าวว่าตั้งแต่อาจารย์สมหวังเข้ามาอยู่นี่ ก็ได้โชคได้ลาภได้มาสร้างแม่นบ่เออ
เออ แม่น
ครับ
ก็ได้อาจารย์สมหวังนี่ละเพิ่นมาซอย เอ็ดซอยสร้าง
ครับ อือฮึ
เพิ่น นั่นเด้เพิ่น มาภาวนาอยู่นี่ห้วยได้ หลายงวดอยู่เด้
ครับผม
พอออกเพิ่นมาปูกระเบื้องอยู่นี่ก็ห้วย
อืม โชคดีแม่นบ่ครับ
โอ้ยติด
เออ
สองสามงวดติดแล้วเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่
เอ
จังว่าโอ้ยจะแม่นเป็น
อถูกถูกตลอดว่าติ เออ
จะแม่นเพิ่นนั่นเป็นบุญเพิ่นแต่นี่เพิ่นก็ว่าสิร่วมทำบุญนำอยู่
ครับผม ครับผม
สองพัน เพิ่นว่า
ครับผม โอ้ยสาธุโมท้นาบุญนำเนาะครับ
โอ
สร้างแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นสร้าง้
โอ สร้างเนาะโอ้จิตใจประเสริฐครับอืมสร้างสร้างนี่เนาะบ้านนนย่อเนาะ
ซื้อซื้อสร้างนี้ ซื้อซื้อเพิ่นนี่ สร้างนี้ เออ
ครับสร้างนี่บ้านนนย่อเอา ถือว่าอานิสงส์ผลบุญนะครับ อืม เฮาก็สิได้ฝากไว้
อาจารย์สมหวังเพิ่นก็มาร่วมมันภาวนาอยู่นี่เพิ่นก็
อืม ครับ
ห่วยบ่ทันได้เป็นนั่นจักงวดเด้ บ่ทันได้ผิดจักงวดเด้เข้ามาตลอดเด้
แต่ว่า หมดหลายแสนเลยเด้ถ้าเฮาสร้างนี่เนาะ
แม่นเบิดหลายแล้ว
ครับเทิงถมที่ เออ
เบิดหลายแล้วมันก็
เออครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดเทื่อละหน่อยล่ะวะมันจั่งใด
เออครับคอยเฮ็ดคอยทำไปครับ
ก็รอจิตศรัทธาญาติโยมล่ะ
ครับผม
นำแน่
อืม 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 เออเอาเฮาก็ฝากอ่า เอฟ ซี สุขุสุคนนะอาจารย์ฝากเอ่อเชิญเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเด้อ
เออ เออฝากเอฟ ซี แอดมิน
เออ เออ ครับ
มาร่วมทำบุญวันที่หก
อืม
ตรงกับวันมาฆบูชา
ครับผม
พอดีมันสิเป็นบุญใหญ่บุญพระเวสประจำปีพอดี
อืม อืมฮึ ครับครับ เออผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาเนาะ
สร้างบุญสร้าง แม่นถ้า
เออมาร่วมบุญร่วมกุศลก็เชิญได้เนาะครับเนาะครับอืมได้มาเบิ่ง
แม่น ถ้าผู้ใดบ่สร้างบุญสร้างกุศลไว้นี่บุญบารมีก็บ่เกิด
ครับผม อืมฮึ อืม ครับ ครับพ่อพี่น้องครับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเด้อครับนะครับพออาจารย์สมหวัง เอ่อก็ได้มาภาวนาอยู่นี่เอาโชคเอาลาภนะครับบ่ว่าปู่แปดศอกไก่อาจารย์ได้มาเฮ็ดมาทำ อ่าวัดบ้านหนนยอนะฮะวัดสว่างนะครับ อ่าอำเภอหนองหว้านะครับอ่า อ่าตำบล เอ่อตำบลหนองหว้านะครับอ่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ อ่าได้ยินข่าวว่านะครับทางอาจารย์สมหวังกับประเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิจัดงานบ่ว่าไทบ้านก็สิต้อนรับผู้ ที่อ่าเอาพระมาถวายนะครับตอนนี้ก็ได้เทพื้นบ่ว่าปูกระเบื้องนะครับก็สิได้ฉลองนะเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับอ่าปู่แปดศอกเพิ่นก็ได้เน้นหนักเน้นหนาเพิ่นที่ได้ซอยอ่าลูกซอยหลานช่วยคนทั้งโลกคือ อ่าหลวงตาช่วยชาติแต่ปู่แปดศอกจะช่วยคนทั้งโลกนะครับพ่อพี่น้อง นะครับสิ่งที่เฮ็ดที่ทำ ก็หลายอันหลายอย่างนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดมีจิตใจศรัทธาอยากร่วมบุญร่วมกุศลกับปู่แปดศอกอ่าผู้ที่ได้ฝากเงินมาให้อาจารย์สมหวังเป็นสะพานบุญ ให้นะครับคนละนิดละน้อยเอ่อเอ่อ กะสิได้ฉลองเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับก็คือวันที่หก อ่าวันที่หกนะครับอ่ามีนาคมสองห้าหกหกนะครับเป็นวัน มาฆบูชา นะครับที่บ้านดนยอ อ่า ตำบลหนองหว้า อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอามารวมกัน นี่แหละเขาว่ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเก่าไปนำบ่ได้ เหลือแต่บุญเหลือแต่กุศลเท่านั้นนะครับอาจารย์ก็ฝากกับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุคนเดี๋ยวตามอาจารย์มาได้ครับเด้อครับอาจารย์ก็สิไปเบิ่งหม่องเฮ็ดหม่องทำ หม่องสร้างหม่องก่อนะครับ สร้างก็ได้เฮ็ดได้ทำนะฮะครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้เชิญ ญาติธรรมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน นะครับ เนี่ยที่ตรงนี้ก็มีอยู่ประมาณเพิ่นว่าหาไร่นี่แหละครับ หาไร่นะครับเป็น <coughs> วัดได้บ้านนะครับนี่แหละครับตรงเจดีย์หลวงตา นะครับมหาบัวที่ อาจารย์สมหวังเพิ่นก็สิฉลองเอาบุญใหญ่ให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์สมหวังนะครับ ครับนี่ก็คือเจดีย์หลวงตานะครับ อ่า ก็สิได้ฉลองตรงนี้นะครับเฮากำลังก่อกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับเป็นสถานที่ นะครับตรงนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับตรงนี้เฮากะ เฮาโชคดี มีเงินมีทอง เอ่อมีปัจจุปัจจัยเฮาก็สิได้ อ่านะครับ เท อ่าถนนหนทางแล้วก็เฮ็ด อ่าต่อเติมตรงนะครับ อันนี้ก็คือตำหนัก ของปู่ย่าตายายเนาะครับเนาะ เออถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมกุศลก็เชิญนะครับเด้อนี่เป็นตำหนักปู่ย่าย เออ ปู่ย่าตายายนะครับ คือวัดนี้ก็ ยังขาดปัจจุปัจจัย หลายอันหลายอย่างพ่อพี่น้องนะครับเป็นบ้านน้อยๆครับยังว่าท่านได้เจริญวัดว่าอารามนะครับยังว่าท่านได้เจริญ ครับด้วย ผมอาจารย์สมหวังนะครับคลิปนี้ก็คืออยากฝากพ่อพี่น้องร่วมบุญร่วมกุศล เงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าข้าวเม็ดเดียวก็มีคุณค่า ก็สิฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุคน ผมเสียว่างวดนี้จังได้ ครับปู่เพิ่นกับประทานพรให้เฮา ให้เฮาโชคดี เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดบุญใหญ่ ก็คือวันที่หก อ่า วันที่หกนะครับเด้อวันที่หกมีนาคมสองห้า หกหกนะครับอยู่ที่บ้านนนย่อวัดสว่าง อ่า หนองหว้าครับตำบลหนองหว้ากุมภวาปีจังหวัดอุดรบ้านไก่เลี้ยงเชียงกับฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุคน นะครับที่ได้ร่วมบุญเมื่อว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ครับนี่แหละ ครับเฮาขนดินเข้าวัด นะครับ เฮาบ่ได้เอาดินออกจากวัดนี่คืออานิสงส์ผลบุญ ที่เฮาสิได้เนาะ คนที่เฮ็ดบุญกับปู่แปดศอกก็ได้โชคได้ลาภอาจารย์สมหวังก็ดีใจภูมิใจ นะครับอ่าภูมิใจสุขุสุคนที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวัง นะครับนี่ก็สถานสถานที่ เลยไปหันเพิ่นก็สิเฮ็ดเวทีหมอลำครับเวทีหมอลำ อืม ครับนี่ตอนนี้กำลังสร้างกำลังก่อ ครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น อ่าได้ชมกันนะครับได้ชมกัน นะครับอาจารย์ขอเป็นสะพานบุญอาจารย์ อ่าก็ขอเอาบุญให้ผู้มีโชคมีลาภกับปู่แปดศอกก็ร่วมบุญร่วมกุศล ครับเพื่ออยากมาเฮ็ดลงท่านก็เชิญได้นะครับเด้อ อ่าลงท่านกับลงท่านปู่แปดศอกนะผมเสียเลยครับว่าทุกคนต้องรวยได้ ตั้งแต่ปู่แปดศอกนะครับมาอยู่น้ำอาจารย์สมหวังนี่ ตั้งแต่เข้าพรรษาจนปัจจุบันนี้ โชคลาภของเพิ่นบ่เคยพลาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ อืมเพิ่นก็ถือว่าได้ปลดหนี้ปลดสิน ให้กับ เอฟ ซี สุคน นะฮะหลายคนบ่ว่าต่างประเทศก็ดี โทรมาหาอาจารย์กับภูมิใจนะครับตอนนี้เพิ่นก็เริ่ม อ่า <coughs> เวทีตรงนี้เป็นเวทีหมอลำเด้อครับเป็นเวทีหมอลำ ครับเป็นเวทีหมอลำ ครับอ่าเป็นงานใหญ่เป็นงานบุญพระเวท อ่าฉลองอ่าเจดีย์หลวงตามหาบัวทำบุญให้ปู่แปดศอก ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุคนที่จะร่วมบุญกับ อาจารย์สมหวังด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์บ้านนย่อเฮา นะครับเป็นบ้านน้อยๆกำลังเริ่มพัฒนา อาจารย์ก็ได้มาพัฒนาเอาบุญเอากุศลให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุคนนะครับเด้อ ครับนี่คือตรงเวทีที่ อ่าเพิ่นได้จ้างหมอลำก็สิได้มาอยู่ณสถานที่ตรงนี้ก็มีทั้งสอยดาว ครับมีหลายอย่างครับ ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้องวดนี้คือเป็นงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ อ่าที่อาจารย์ได้ฝันต่องวดนะครับ เอ่อพออาจารย์ได้มาสั่งอยู่ที่สถานที่วัดบ้านนนยอนะครับ อ่าตำบลหนองวาอ่ากุมภวาปีจังหวัดอุดรนะครับอันนี้อาจารย์กับฝันดีนะครับเดี๋ยวก็สิได้เอาเลขมงคลนี่ไปเสี่ยงเบิงให้กับพ่อพี่น้อง นะครับแล้วใกล้ๆมืออาจารย์ก็สิย้ำให้นะครับเด้อก็อย่าลืมขอชวน ทุกคนนะครับเด้อวันที่หกครับวันที่หกวันที่หกมีนาคม รวมบุญรวมกุศลนะครับอ่าเป็น บุญพระเวทของบ้านนนย่อที่อาจารย์ได้มาเฮ็ดมาสร้าง บ่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ อ่า เอฟ ซี ได้มาร่วมกับอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกอาจารย์ขอเป็นสะพานบุญให้ สู่ขู่สู่คนนะครับ อ่าจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับเพื่อเฮาอยากมาเฮ็ดโรงท่านปู่แปดศอกอาจารย์ก็ขอเชิญ อ่าเชิญได้นะครับเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน นะครับนี่คือสถานที่ ที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างนะครับอ่าคลิปนี้อาจารย์ก็เสียไว้ซ้ำนี้นะครับ อืม เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ ก็ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญกับพ่อพี่น้อง ฝากบุญฝากกุศลนะครับเด้อ ฝากบุญกุศลนี่คือ เจดีย์หลวงตามหาบัวเฮา ได้เฮ็ดได้สร้างได้ก่อเฮาก็สิได้ฉลอง ก็คือวันที่หกฉลองให้เจดีย์หลวงตานะครับ ฉลองให้ปู่แปดศอกนะครับที่ให้อาจารย์ในมาเฮ็ด ครับ ปูพื้นปูหยังแล้วเรียบร้อย นะครับมื้อนั้นก็เป็นงานใหญ่บุญใหญ่ ก็เป็นอนุสงส์ผลบุญ อาจารย์สมหวังก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคน ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอันความเจ็บก็ได้อันความไข้ก็อย่ามีเพราะว่านอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านเด้อขอให้ปลดหนี้ปลดสิน อาจารย์ขออดทนเพื่อคนทั้งโลกอาจารย์ขอทำเพื่อคนทั้งโลก ให้มันเป็นอนุสงส์ผลบุญ ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ครับจังใดอาจารย์ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ